สวัสดีค่ะเพื่อนๆ learningbydoing ในช่วง ห้า นาทีมีสาระวันนี้นะคะ ก็ มีเรื่องราวดีๆมาฝากเพื่อนๆกันอีกตามเคยนะคะ วันนี้เราก็ยังจะมาฝึกเรียนภาษากวางตุ้งกันนะคะ วันนี้นะคะเราจะมานับเลขหนึ่งถึงสิบกันนะคะ ในภาษากวางตุ้งเขานับกันยังไงนะคะ ก่อนหน้านี้ อี พี หนึ่ง สอง เราก็ได้รู้นะคะเกี่ยวกับคำทักทายของ ภาษากวางตุ้งไปแล้วนะคะอ่ะ หนีโหโจสันหนีและนะคะงอโหโหนะคะ อ่า อึมก้อยนะคะ ปายปายนะคะฮัลโหลนะคะซึ่งหลายๆคำนะคะเราสามารถที่จะไปใช้สื่อสารแล้วก็ทักทายกับ คนฮ่องกงได้นะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็ มาเรียนรู้กันเพิ่มเติมเกี่ยวกับการนับ เลขของ ภาษากวางตุ้งนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะเราไปดูกันเลยค่ะ เลขหนึ่งภาษากวางตุ้งจะอ่านว่า yat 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 นะคะ yat ก็คือหนึ่งนะคะ ยี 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 ก็คือหมายเลขสองนะคะ สาม สาม สามก็คือหมายเลขสามคล้ายๆจะออกเป็นเหมือนภาษาไทยเราเลยเนาะสามแต่เขาไม่ได้ว่าสามนะคะแต่เขาจะบอกว่าสามก็คือหมายเลขสามนั่นเองนะคะก็คือเลขสามนะคะ ส่วนหมายเลขสี่นะคะเขาก็จะอ่านออกเสียงเซ เซ นะคะเซ ก็คือสี่นะคะ ส่วนห้าเขาก็จะบอกว่าอือ อือ อือห้านะคะ หกนะคะหลก หลก หลกนะคะหมายเลขหก หมายเลขเจ็ด ชัด ชัด ชัดไม่ใช่แคทนะคะชัด ชัดก็คือหมายเลขเจ็ดนะคะ หมายเลขแปดนะคะ ปาด ปาด ปาดหมายเลขแปดนะคะ จริงๆแล้วมันจะไม่มีขีดด้านบนตรงนี้นะคะมันจะเป็นโค้งลงมาสองด้านนะคะ น่าจะเป็นที่โปรแกรมภาษานะคะในคอมพิวเตอร์เวลาพิมพ์ออกมาแล้วมันขึ้นให้เป็นแบบนี้นะก็คือจริงๆแล้วมันจะเป็นเหมือนด้านนี้ที่ แค่ขีดลงมานะคะมันจะไม่มีเส้นข้างบนหัวนะคะก็คือปาดปาดก็คือแปดนะคะส่วนหมายเลขเก้า เก๋า เก๋านะคะเก๋าก็คือหมายเลขเก้านะคะ ส่วนหมายเลขสิบนะคะ สับ สับ สับนะคะหมายเลขสิบนะคะทีนี้เรามาทวนกันนะคะมาทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะหมายเลขหนึ่ง yat นะคะ yat 二 saam sei 五 五 六 六 七 七 八 八 九 九 十 十 แน่ เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆอ่า นี่คือ มันจะคล้ายๆกับการเรียนเสียงภาษาไทยเราเลยนะคะก็แต่ว่าการออกเสียงก็จะแตกต่างกันไปนะคะ คือก็อยากจะแชร์ให้กับเพื่อนๆนะคะพอดี มีเคยได้คุยกับ คนฮ่องกงนะคะเขาบอกว่าการที่เราจะเรียนภาษาจีนกวางตุ้งนั้นนะเขาบอกว่า ถ้าจะเรียนได้ไวขึ้นแล้วก็ได้เร็วขึ้นนะคะ เขาแนะนำให้เราเนี่ยเรียนภาษาจีนกลางก่อนนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะพื้นฐานมันก็จะมาจากภาษาจีนกลางมันก็จะเขียนแค่คล้ายๆกันแต่ลักษณะของการอ่านมันก็จะอ่านออกเสียงแตกต่างกันนะคะ ซึ่งบางอ่าอย่างภาษาจีนกลาง นะคะเขาหมายเลขหนึ่งเขาก็จะเรียกว่าอะไรคะ อี อี ใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นกวางตุ้งก็จะ yat แต่ว่าก็เขียนเหมือนกันก็คือเป็นหนึ่งขีด อะไรประมาณนี้นะคะซึ่ง คนฮ่องกงเขาก็ แนะนำนะคะบอกว่าถ้า จะ ให้เรียนให้ได้ไวให้ได้เร็วก็คือแนะนำให้เราเรียนภาษาจีนกลางก่อนแต่นี้ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเรามาเรียนไปพร้อมๆกันแล้วก็ท่องทุกวันก็จะทำให้เราจำขึ้นใจได้เองนะคะค่ะสำหรับวันนี้ก็ ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะว่า จะมีเรื่องราวอะไรดีๆมาฝากเพื่อนๆบ้างนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ